สำหรับเรื่องเล่าวันนี้เป็นเรื่องเล่าขานประจำบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะคะ ขอสวัสดีท่านผู้ฟังที่เข้ามาแล้วเรียนเชิญติดตามให้จบในคลิปนี้ด้วย แล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ในสมัยก่อนนั้นเขาเชื่อว่าบริเวณที่เป็นตัวบึงโขงหลงนั้นไม่ได้เป็นพื้นน้ำเหมือนกับปัจจุบันนี้แต่เป็นพื้นดินที่ตั้งเมืองที่ชื่อว่ารัฐพานครมีผู้ปกครองนครคือพระอือลือราชามีมเหสีชื่อว่านางแก้วกัลยามีพระธิดามีพระนามว่าพระนางเขียวคำต่อมาได้อภิเษกกับพระเจ้าสามพันตา มีพระโอรสชื่อว่าเจ้าชายฟ้าหุ่งตามตำนานเล่าว่าเจ้าชายฟ้าหุ่งนั้นเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด มีความรอบรู้และมีรูปเป็นสมบัติต่อมาเจ้าชายฟ้าหุ่งได้อภิเษกสมรสกับนาครินธานี ซึ่งเป็นพระธิดาของพระยานาคราชแห่งเมืองบาดาลซึ่งได้จำแลงแปลงกายเป็นมนุษย์นะคะ การจัดงานอภิเษกสมรสระหว่างเจ้าหญิงนาครินธานีซึ่งเป็นพระธิดาของพญานาคราชแห่งเมืองบาดาลกับเจ้าชายฟ้าหุ่งในครั้งนั้นมีการจัดทำอย่างใหญ่โตมโหฬารมีการเฉลิมฉลองถึง7วัน7คืนและเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ไมตรีระหว่างพญานาคกับพระเจ้าอือลือพญานาคราชได้มอบเครื่องราชกุภัณฑ์ซึ่งเป็นของมีค่าประจำตระกูลให้กับเจ้าอือลือราชาในครั้งนั้นด้วยพร้อมกับฝากลูกสาวของตนให้เมืองรัฐพานครเป็นผู้ดูแลโดยไม่มีใครล่วงรู้เลยว่านางคือลูกของพญานาคแห่งเมืองบาดาลเจ้าชายฟ้าหุ่งกับเจ้าหญิงนาครินธานีอยู่กินร่วมกันมาถึง3ปีก็ไม่สามารถที่จะมีผู้สืบสายโลหิตได้เพราะธาตุมนุษย์กับนาคนั้นเข้ากันไม่ได้จึงทำให้เกิดความเศร้าโศกเสียใจกับทั้งสองเป็นอันมากซึ่งต่อมาทำให้เจ้าหญิงนาครินธานีนั้นล้มป่วยลงและทำให้ร่างกายของนางกลับกลายร่างเป็นนาคตามเดิมข่าวนี้แพร่สะพัดไปทั่วกรุงรัฐพานคร เมื่อทุกคนทราบความจริงว่านาครินธานีนั้นเป็นนาคประชาชนชาวรัฐพานครและพระเจ้าอือลือราชาเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมากจึงแจ้งให้พระยานาคราชมารับลูกสาวของตนพร้อมกับขับไล่นางครินธานีนั้นกลับสู่เมืองบาดาลโดยที่ไม่ใยดีแม้กระทั่งการจะไปส่งโดยน้ำใจก็ไม่มีไม่เหมือนกับครั้งที่นางมาในพิธีอภิเษกสมรสพญานาคราชกริ้วโกรธกับการกระทำของเมืองรัฐพานครที่ได้กระทำต่อลูกสาวของตนแต่ด้วยความรักที่มีต่อพระธิดาของตนจึงมารับพระธิดากลับโดยดีแต่ก่อนกลับสู่เมืองบาดาลนั้นพระยานาคราชได้ขอเครื่องราชกุภัณฑ์ที่เป็นเครื่องประดับยศและสมบัติที่มอบให้กับพระธิดาเมื่อครั้งแต่งงานคืนแต่พระเจ้าอือลือราชาไม่สามารถคืนได้เนื่องจากว่านำไปแปรสภาพเป็นอย่างอื่นแล้วพญานาคราชกริ้วโกรธมากลูกสาวของตนถูกเจ้าเมืองอือลือขับไล่ยังไม่พอแถมขอเครื่องราชกุภัณฑ์คืนก็ยังทำไม่ได้พญานาคราชนั้น ได้ประกาศว่าจะกลับมาพร้อมกับไพร่พลแห่งเมืองบาดาลเพื่อถล่มเมืองรัฐพานครให้สิ้นสภาพความเป็นเมือง หลังจากที่พญานาคราชกลับไปเมืองบาดาลตกในคืนวันเดียวกัน ไพร่พลแห่งพญานาคราชได้ยกมาถล่มเมืองรัฐพานครจนราบคาบเป็นหน้ากอง ไม่มีใครรอดชีวิตพ้นจากฤทธิ์ของนาคได้เลย จนพื้นดินที่เคยเป็นเมืองรัฐพานครในอดีตนั้น กลายเป็นผืนน้ำอันเวิ้งว้าง รัฐพานครล่มถล่มลงผู้คนแห่งเมืองล้วนล้มตาย เพราะความโกรธของพญานาคราชที่เกิดจากชาวรัฐพานครกระทำต่อพระธิดาของตน นางนาครินทานีไม่ทราบว่าพระบิดาจะมาถล่มเมืองรัฐพานคร แต่พอทราบภายหลังก็ขึ้นมาตามหาเจ้าชายฟ้าหุ่ง นางออกตามหาเจ้าชายฟ้าหุ่งทั่วบึงของหลงและมาตามถึงแม่น้ำสงครามแต่ก็ไม่พบ จึงได้กลับไปเมืองบาดาล เมืองรัฐพานครนั้นถูกถล่มจนกลายเป็นบึงของหลงและกลายเป็นบึงโขงหลงในปัจจุบัน จากพื้นดินอันเป็นที่ตั้งของรัฐพานครกลายเป็นเวิ้งน้ำแต่ ในช่วงที่ไพร่พลพญานาคราชเข้าทำลายเมืองนั้น ยังมีวัดตั้งอยู่ในรัฐพานครที่พญานาคราชและไพร่พลนั้นไม่ทำลายเหลือไว้เป็นที่สักการะของผู้คนที่มาพบเห็นในกาลต่อไป ซึ่งในกาลต่อมาวัดเหล่านั้นได้เสื่อมสภาพลง กลายเป็นเกาะและป่าขนาดเล็กที่ไม่ได้จม หรือถูกทำลายให้กลายเป็นพื้นน้ำ วัดเหล่านั้นจึงปรากฏเป็นชื่อดอนหรือเกาะต่างๆ ในบึงโขงหลงในปัจจุบันดังนี้ก็คือ วัดแก้วฟ้าหรือวัดดอกแก้วปรากฏเป็นดอกแก้วในปัจจุบัน วัดโพสัตว์หรือวัดดอนโพมาเป็นดอนโพ และวัดแดนสวรรค์กลายเป็นดอนสวรรค์ ซึ่งปัจจุบันเป็นที่ทำการเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงโขงหลง และสิ่งหนึ่งที่ปรากฏตามตำนานในปัจจุบันก็คือเส้นทางที่พระธิดานาครินทานีนั้นได้ตามหาเจ้าชายฟ้าหุ่งในเมืองรัฐพานครไม่เจอ จึงออกตามหาต่อจากบึงโขงหลงไปยังน้ำสงคราม เส้นทางดังกล่าวนั้นกลายเป็นน้ำเมาที่เชื่อมต่อบึงโขงหลงและน้ำสงคราม ส่วนคำว่าน้ำเมาหรือห้วยน้ำเมานั้นเป็นเพราะเกิดจากความลุ่มหลงในความรักของพระธิดาของพญานาคที่มีต่อเจ้าชายฟ้าหุ่งผู้เป็นพระสวามี ซึ่งตกอยู่ในอาการที่เรียกว่ามัวเมาในความรัก จึงเป็นเส้นทางแม่น้ำที่เรียกว่าน้ำเมานั่นเองนะคะ สำหรับเรื่องราวที่เกี่ยวพันกับความรักระหว่างคนและพญานาคก็ขอจบไว้เท่านี้ กราบขอบพระคุณเจ้าของตำรับตำราที่เขียนไว้และเปิดโอกาสให้แอดมินเข้าไปศึกษาหาความรู้และนำความรู้นั้นเผยแพร่ให้กับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจเรื่องราวเหล่านี้ขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์และทุกการติดตามที่อยู่ในช่อง YouTube วันใหม่สตูดิโอนะคะ สวัสดีค่ะ